ก็สวัสดีครับ มาพบกับช่อง The Mon Channel อีกเหมือนเดิมครับ วันนี้จะมารีวิวเหรียญ หน้ากากเงินครับ เป็นเหรียญเสมาคู่ครับเสมาสิงห์คู่ ของหลวงพ่อทองสุข ลทเมโธครับ หนองฆ้อระยองครับวัดหนองฆ้อระยอง นี่ครับเป็นรายการ 4.2 นะครับ เนื้อชนวนหน้าฝาบาทครับขอบเงินลงยาแดงฟ้า สิงห์กระไหลทองครับ มาชมกันเลยครับ นี่ครับลักษณะก็จะประมาณนี้ครับ จุดเด่นก็คือลงยาครับลงยาสวยงามครับ ตั้งแต่พระพุทธลงมานี่ครับมาถึงข้างล่างนี่ครับ ช่วงนี้จะเป็นขอบเงินครับ ที่ลงยาแดงกับลงยาฟ้านี่ครับ เป็นขอบเงิน แต่สิงห์เป็นกระไหลทองครับสิงห์กระไหลทอง ที่เห็นนี่จะเป็นหน้ากากเงินครับ แกะซีลเลยครับ นี่ครับดูกันชัดๆเลยครับ ส่วน องค์หลวงพ่อนี่จะเป็น เนื้อฝาบาทครับ เนื้อฝาบาท ส่วน เนื้อเหรียญเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นเนื้อชนวนครับ ตัวเหรียญเนี่ยจะเป็นเนื้อชนวนครับ ก็ตรงองค์หลวงพ่อก็จะมีตอก โค้ดตรงสังกตินะครับโค้ดมิ ส่วนข้างหน้านี่ก็จะมี run number ครับนี่ เป็นเลข number ครับตอกเลข number ส่วนฝั่ง ซ้ายมือของหลวงพ่อก็จะตอก ชื่อเนื้อนะครับ ชื่อเนื้อของเหรียญครับนี่ครับนี่ครับ ชื่อเนื้อของเหรียญครับ เป็นเนื้อชนวนครับ ส่วนข้างๆนะครับในข้างๆจะมองเห็นได้ชัดเลยครับ นี่ครับเนี่ยเพราะว่าเป็น หน้ากากเงินเนาะครับก็จะมีรอยปะครับเนี่ยเป็นเหมือนขอบปะนะครับ ขอบตัดปะนะครับ จะมองเห็นได้เลยว่าขอบ ประกบกับตัวเนื้อเหรียญนะครับ เนื้อเหรียญเนื้อชนวนนะครับ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นเนื้อชนวนเพียวนะครับเนี่ยที่หน้ากากเงินมาประกบนะครับ ข้างหลังก็จะ เขียนเหมือนกันกับ เหรียญเนื้อเพียวๆเหมือนกันครับจะเป็นเหมือนกันเลยครับสร้างซุ้มประตูครับ แล้วก็จะมีชื่อหลวงพ่อแล้วก็จะมียันตรงนี้เหมือนกันครับ ซึ่งรายการนี้ครับรายการ 4.2 นี่ จำนวนการสร้างจะอยู่800เหรียญครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสร้างหน่อยนะครับ สร้างหน่อยเลยนะครับ800เหรียญนี่ มองแบบผิวเผินหรือว่าไม่รู้ ก็จะเหมือน ขอบเงินหน้าทองคำเลยนะครับเหมือนครับมีความเหมือนครับ หรือคนไม่รู้เนี่ยก็คิดว่าเป็นหน้าทองคำนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ทองคำคนจนนะครับอย่างผมนี่นะครับ ที่เก็บสะสมนี่ครับแบบนี้ครับ จะเรียกแบบหนึ่งนะครับ ที่เห็นเขาเรียกกันนะ ก็ลักษณะก็ หน้าหลวงพ่อก็จะแกะพิมพ์เหมือนกับเนื้อเพียวนะครับ ก็จะเป็น หน้าเดียวกันนะครับนี่ครับ ลักษณะหน้าแล้วก็ เป็นองค์เดียวกันครับน่าจะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับลักษณะเหมือนกัน แกะจากพิมพ์เดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าเอาหน้ากากเงินมาประกบเฉยๆครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะมีครับตอกเลข number นะครับ สร้าง800เหรียญครับก็จะมีเลข3หลัก ส่วนฝั่งนี้ก็จะตอกเนื้อครับ นี่ครับชื่อเนื้อครับ ข้างหลังจะไม่มีตอกอะไรนะครับเพียวๆเลยครับ เพียวๆไม่มีอะไรนะครับไม่ได้ตอก ข้างหลังไม่ได้ตอกอะไรครับ ทีนี้จะมาส่องเนื้อเพียวให้ดูครับว่า เนื้อเพียวกับเนื้อหน้ากากต่างกันไหม นี่ครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับ รูปหน้าหลวงพ่อเหมือนองค์หลวงพ่อก็เหมือนกันทุกอย่างครับ ตอกสังกติตอกโค้ดมิเหมือนกันครับ เลข number ก็ตอกข้างหน้าเหมือนกันครับข้างหน้าเนี่ยครับชื่อเนื้อก็ตอกข้างหน้าเหมือนกันครับเนี่ยเนื้อทองแดงอันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับทองแดงจ๋าทองแดงผิวไฟครับ ข้างหลังก็เหมือนกันครับ ข้างหลังก็จะเหมือนกันครับเนี่ย เขียนเหมือนกันครับ เหมือนกันครับเนื้อตัดปะเหมือนกันครับ จะสังเกตดูเลยครับว่าเนื้อส่วนใหญ่จะตอก จะเกือบทุกเนื้อหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวมาดู เนื้อมันปูครับโคสลา นี่ครับ ลักษณะหนาก็เหมือนกันครับเหมือนกัน แต่ว่าโคสลาเนี่ยจะมีตอกนี่ครับที่ตอกโคสลานี่คือตรงสังกตินี่ครับเนี่ย จะเป็นโคสลาครับกับโคดมิสองโคดตรงสังกตินะครับ ตอกพิเศษด้วยฝั่งซ้ายมือของหลวงพ่อ แล้วก็จะมีตอก เลข number ครับ ก็จะมีชื่อเนื้ออยู่ข้างล่างนี่ครับอันนี้ทองแดงมันปูครับ โคสลา ลักษณะก็เหมือนกันครับนี่ตรงนี้จะมีชื่อบอกครับเป็นรายการ 11.2 นะครับ มาดูโค้ดธรรมดาครับมันปูโค้ดธรรมดา นี่ครับจะมีมิตัวเดียวครับตรงสังกติ จะตอกเลข number เหมือนกันครับ ตอกเลข number ข้างหน้าเหมือนกัน แล้วก็จะมี ตอกชื่อเนื้อครับข้างหน้าเหมือนกัน แต่โค้ดธรรมดาจะไม่มีพิเศษนะครับ จะไม่มีเพียงพิเศษกับ ในรายการ 11.2 เหมือนกันครับ ทีนี้มาดู ยาแดงครับ ยาแดงก็หนาเหมือนกันครับ เหมือนกันครับมีตอก โค้ดมีตรงสังกติเหมือนกันครับ แต่ยาแดงจะไม่มีต่อข้างหน้านะครับ เพราะว่าลงยา ช้ำๆนะครับ คุยพื้น สำหรับใครที่ดูรีวิวคลิปที่แล้วก็จะ เห็นนะครับก่อนเหลี่ยมครับ อันนี้ผมเหลี่ยมเก็บผิวเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนข้างหลังนะครับเนี่ย ทองทิพย์จะตอก ชื่อเนื้ออยู่ข้างหลังครับ กับ เลข number เลข number จะอยู่ข้างหลังนะครับ จะอยู่ข้างหลัง ตอกเลข number กับชื่อเนื้อข้างหลังครับ จะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยา ขอบแดงพื้นแดงนะครับ อันนี้เหลี่ยมแล้วครับ ก็จะดูสวยอีกแบบหนึ่งครับ ทองแดงทองทิพย์ขอโทษขออภัยครับ ทองทิพย์ลงยาแดงครับพื้นแดง นี่ก็เหมือนกันครับเนี่ย ทองทิพย์จะตอกข้างหลังนะครับ ส่วนมันปูหรือว่าทองแดงมันปูกับทองแดงผิวไฟจะตอกข้างหน้าแล้วก็ เหนือชนวน พอดีไม่มีทองแดงลมดำมานะครับ ไม่ได้ทองแดงลมดำมาทักเรียนเลย ก็เลยไม่ได้เอามาให้ชมนะครับครบทุกเนื้อเนาะ เดี๋ยวทยอยเก็บมาได้แล้วจะมาทำลงรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับนี่ก็ เหลี่ยมแล้วก็จะสวยแบบนะครับ 2เหรียญนี่3เหรียญนี่นะครับ ก็ ไปหาหลวงพ่อ อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ครับ ก็ ยื่นใส่มือให้หลวงพ่อเป่าให้อีกรอบหนึ่งหลวงพ่อบอกว่า เหลี่ยมมาสวยนะครับ เหลี่ยมมาสวยหลวงพ่อชมอยู่ครับหลวงพ่อชมว่าเหลี่ยมมาสวย ให้หลวงพ่อเป่าให้อีกรอบครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็มารีวิว เนื้อชนวนขอบเงินให้ชม แล้วก็มาเปรียบเทียบกับเนื้อ ธรรมดาเนื้อเพียวให้ชมนะครับ ก็จะคงจะไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่เคยได้ไปกราบหลวงพ่อก็แนะนำให้ไปกราบนะครับ ว่าท่านได้ไปกราบแล้วอาจจะ อยากไปอีกก็ได้ครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่านเมตตาลูกศิษย์ทุกคนครับ สำหรับคนที่ไปก็มักจะกลับมาก็มักจะมีโชคมีลาภตลอดนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่าน กระเด็นเรื่อง โชคลาภครับแคล้วคลาดครับ สำหรับลูกศิษย์ที่แขวนหรือว่าที่ ห้อยเหรียญหรือว่าที่ได้เหรียญรุ่นไหนไป บางท่านก็ มีประสบการณ์โดยตรง ก็มีนะครับ ส่วนมากก็จะมีประสบการณ์เกือบทุกรุ่นไปครับ อย่างที่ผ่านมาก็ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ว่าลูกศิษย์ หลวงพ่อก็ถูกรางวัลที่ 1นะครับ งวดที่ผ่านมานี่เองครับ ก็คนไหนที่ไปกราบ หลวงพ่อหรือว่าได้ไปกราบท้าวเวสที่วัดหนองฆ้อก็ส่วนมากกลับมาก็จะมีโชคมีลาภกัน นะครับ ก็ลองไปดูก็ได้นะครับ ไม่เชื่อก็ลองไปดูครับ ลองไปสัมผัสดูครับว่าหลวงพ่อท่านเมตตาลูกศิษย์ทุกคนจริงๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้แหละครับ ได้มารีวิวให้ชมหรือมีเนื้อไหนมาแล้ว หรือว่ามีรุ่นไหนมา แบ่งปันหรือว่ามารีวิวก็ รอชมคลิปต่อไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ